เพื่อนสายธรรมสายธรรมิกะทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำอบุพกรรมของท่านพระภัททวัคคีย์30ท่าน ที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาเล่าไว้ ในเรื่องที่พระพุทธเจ้าถูกนินทา แต่ความจริงไอ้เรื่องนินทาว่าร้ายนี่ผมอยากจะย้ำไว้เสมอ ขอท่านทั้งหลายจงสร้างอารมณ์ใจของท่านให้มั่นคง อย่ามีความหวั่นไหวในนินทาประสังสา ประสังสานี่ก็คือการสรรเสริญ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่านินทาและสรรเสริญนี่เป็นของประจำโลก คนที่นินทาด่าว่าร้ายเรา ท่านจงอย่าคิดว่าเป็นคนที่เสียประโยชน์เสมอไป เขาจึงจะนินทา คนบางพวกเขาได้ประโยชน์จากเราต่อหน้าเราเขาก็สรรเสริญ แต่พอลับหลังเขาก็นินทา ทั้งนี้เขากินของเราเขาใช้ของเราอยู่อย่างนี้ท่านทั้งหลายจะพึงเห็นอยู่เสมอ แต่เหตุปรากฏกันอย่างนี้มีขึ้นกับบรรดาพวกท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงอย่าหวั่นไหวในคำในนินทาสรรเสริญนั้น ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พยายามรับพระเข้ามาบวชสงเคราะห์ในการสอนพระธรรมวินัย ทำให้เป็นพระอรหันต์ปรากฏขึ้นในการนั้นประมาณ600รูปเศษ ขอประทานอภัย ไม่ใช่600รูปเศษก็สองชุดเข้าไปพันกว่าแล้วคือพันคณะของหมกพระโมคคัลลาและสารีบุตร และคณะของเจ้าดินทั้งสามสองชุดนี่พันเศษ แต่ถึงกันนั้นก็ดีพระที่เข้ามาอาศัยองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ยังนินทาพระพุทธเจ้า ฉะนั้นหากว่าพวกเมื่อพวกท่านทั้งหลายไปโดนแบบนี้เข้าจะมีบุคคลใดก็ตาม อยู่ในความอุปการะในการเกื้อกูลของท่านเขากินของท่านเขาใช้ของท่านฟรี โดยท่านจะต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่เป็นปกติถ้าโดนเข้าแบบนี้ก็จงดูอยู่ตัวอย่างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าถูกนินทาว่าร้ายแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ไม่ผูกใจเจ็บยังมีพระมหากรุณาธิคุณ สงเคราะห์เล่าความเป็นมาของบุพกรรมถึงเหตุถึงผล นี่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลเมื่อพ่อ จะต้องถูกนินทาว่าร้ายเพราะการไร้เหตุไร้ผลเพราะคนที่อาศัยท่าน ข้อนี้มีประมาณชั้นใดเราก็เช่นนั้นเหมือนกัน อย่าไปนึกว่าคนในโลกเขาจะรักเราทุกคน นึกว่าจงอย่าคิดว่าคนในโลกเขาจะเกลียดเราทุกคนจงถือว่ารักหรือเกลียดไม่มีความสำคัญ ความสำคัญมีว่าเราระมัดระวังใจของเราอย่าคบกับความชั่วอย่ารับคำนินทาแล้วก็อย่ารับคำสรรเสริญ ใครเขาสรรเสริญก็ให้ความดีนั้นตกอยู่กับเขา ใครนินทาว่าร้ายเราก็ปล่อยให้ความเลวนั้นตกอยู่กับเขาแค่ผู้เดียว ท่านทั้งหลายยังคงจำเรื่องราวขององค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระพุทธเจ้าถูกด่าได้ พราหมณ์มาด่าต่อหน้าพระพุทธเจ้าไม่โกรธ พราหมณ์หาว่าพระพุทธเจ้าแพ้แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเราชนะ เพราะว่าถ้าเราโกรธคนที่ด่าเราแสดงว่าเราเลวกับคนที่เขาด่าเรานั่นเอง นี่เป็นอนุพราหมณ์นั้นโดนพระพุทธเจ้าย้อนเข้าอย่างหนักอาศัยที่พราหมณ์เป็นคนหน้าบางจึงมีความละอาย เห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นคนดี จึงได้ขอบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระชินสีห์ในที่สุดท่านก็เป็นพระอรหันต์ จำไว้ให้ดีนะครับ เรื่องนินทาประสังสาอย่าคิดว่าคนที่นินทาเราด่าเราว่าเรา จะเป็นคนไกลเสมอไปบางทีเขากินเขาใช้ด้วยทุนของเรานี่แหละเขาก็นินทาด่าว่าเราได้ แต่ว่าจงอย่ารับเหตุร้ายคือความชั่วนั้นมาใส่ใจของเราปล่อยเขาเขาอยากดีก็เขาก็สรรเสริญ เขาอยากชั่วเขาก็นินทาคนที่นินทาว่าร้ายคนเป็นคนที่มีใจไม่ปกติมีแต่ความเร่าร้อนอยู่เสมอ ในที่สุดกรรมนั้นก็จะสนองผลเขาเช่นกับพระเทวทัต ตอนนี้ไปมาฟังคำที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงตรัสกับบรรดาภิกษุทั้งหลาย ความในตอนนี้มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงเล่าความเป็นมาของบรรดาท่าน สหาย55คนมีพระยศเป็นต้นแล้ว ต่อไปบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า เพราะก็พระภัททวัคคีย์ผู้เป็นเพื่อนกันได้ทำกรรมอะไรไว้เล่า พระพุทธเจ้าค่ะได้ถามสั้นๆแบบนี้นะ ความจริงสำนวนบาลีท่านสั้นเหลือเกินน่าจะถามให้เพราะกว่านี้สักนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็นเรื่องของท่านใจท่านกับใจผมไม่เหมือนกัน ในองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาจึงได้ทรงตรัสมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้พวกภัททวัคคีย์นั้นก็ปรารถนาในความเป็นพระอรหันต์ ในสำนักพระพุทธเจ้าในปางก่อนแล้วทำบุญ ภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ เสด็จอุบัติขึ้น ก็เป็นนักเลง30 คน ฟัง ตุณดิโลทวาทแล้วได้รักษาศีลห้าตลอด 60,000 ปี แม้ภัททวัคคีย์เหล่านั้นก็ได้ผลที่ทำที่ตนปรารถนาแล้วเหมือนกัน ด้วยเหตุอย่างนี้การที่เราไม่ตั้งภัททวัคคีย์พวกนี้เป็นอัครสาวก ก็หาใช่ว่าตถาคตจะเลือกหน้าบรรดาภิกษุทั้งหลายก็หาไม่ นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสประวัติของพระภัททวัคคีย์ภัททวัคคีย์นี่ก็แบบพวกนี้ที่มีความเจริญแล้ว30ไม่แบบย่อๆว่าท่านทั้ง30เนี่ย เวลาทำบุญกับพระพุทธเจ้าก็ปรารถนาความเป็นพระอรหันต์เท่านั้น ไม่ได้มีความปรารถนาจะเป็นอัครสาวกหรือเป็นรัตตัญญูอย่างเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะ คำว่ารัตตัญญูแปลว่ารู้ราตรีนานคือว่ารู้ก่อนใครทั้งหมดนอกจากพระพุทธเจ้า นั่นท่านต้องการอย่างนั้นท่านก็ได้แล้ว คณะของพระยศท่านต้องการความเป็นพระอรหันต์ท่านก็ได้แล้ว ท่านภัททวัคคีย์นี้ท่านทำบุญให้ทานเห็นไหมล่ะ ว่าทานเนี่ยเป็นปัจจัยใหญ่ที่จะสามารถทำให้คนเข้าถึงความเป็นอรหันต์ได้ตามที่ผมกล่าวมาแล้วเมื่อคืน นี่ท่าน30นี่ท่านก็หนักอยู่ในทานเหมือนกันแล้วก็รักษาศีลห้าตลอด 60,000 ปีสมัยนั้นคนมีอายุ 80,000 ปี ในที่สุดเวลานี้ท่านได้อรหันต์แล้วพระพุทธเจ้าจึงได้บอกว่าแล้วก็จะเอาอะไรนะเขาไม่ต้องการนี่ เพราะเขาไม่ต้องการความเป็นอรหันต์เป็นอัครสาวกฉันจะตั้งเขายังไง ต่อไปบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจะได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ท่านกัสสป3พี่น้อง คือมีอุรุเวลกัสสปกัสสป นาทีกัสสปขยากัสสป3พี่น้องนี้ พี่ชายใหญ่มีบริวาร500น้องชายคนกลองลงไปมีบริวาร300น้องชายองค์เล็กลงไปมีบริวาร200รวมคณะของท่านเป็น1,000แล้วก็เขาถามว่าท่านทำกรรมอะไรไว้พระเจ้าค่ะจึงได้เป็นอรหันต์ ตอนนี้นะพระที่นินทาพระพุทธเจ้าท่านเลิกนินทาย่องเข้ามาถามพระพุทธเจ้ากันเป็นแถว เป็นนั้นว่าคำนินทาประสังสาไม่มีความหมายเห็นไหมล่ะ นี่ความจริงเขาได้ดีจากองค์สมเด็จพระจอมไตรนี่เขายังขาดความกตัญญูรู้คุณ ฉะนั้นถ้าว่าท่านทั้งหลายไปเจอใครเขากินเขาใช้ของท่านแล้วเขานินทาว่าร้ายท่านแล้วก็อย่าไปโกรธเขาเลยนะ ปล่อยให้เขาเลวไปแต่ผู้เดียวก็แล้วกัน นินทาประสังสาเป็นของธรรมดาของโลกอย่าสร้างความสะเทือนใจให้มันเกิด วาจาของคนไม่ศักดิ์สิทธิ์เขานินทาว่าเราเลวถ้าเราดีเราก็เลวไม่ลง ถ้าเราเลวแล้วเขาสรรเสริญเราว่าดีเราก็ดีไม่ขึ้นเราจะดีหรือว่าจะเลวอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติของเรา อย่างที่ท่านนั้นหลายแสดงมุทุตาจิตวันนี้ด้วยความเมตตาปราณี ปลาและเกลือท่านไม่ได้กินท่านไม่ได้ฉัน แต่ว่าทุกองค์ร่วมกันกระทำเพื่อความเมตตาปราณีสงเคราะห์แก่คนยากจนแค้นใจ นี่จัดว่าเป็นทานใหญ่คือว่าเป็นปรมัตถทาน ถ้าจัดว่าเป็นธรรมก็ถือว่าเป็นธรรมทาน เป็นทานที่มีความสูงสุด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะทานทั้งปวง ที่ท่านทำงานลงไปวันนี้ด้วยจิตเมตตาปราณีจัดว่าเป็นธรรมทาน ภูมิใจในความดีของท่านได้แล้ว ต่อแล้วก็จงรักษาความดีนี้ไว้จะลืมว่าถ้าเราดีจงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม ถ้าหลงละเลงในความดีมันกลับจะเลวได้รักษาความดีให้ทรงตัวเขาไว้ เมื่อความดีเพิ่มพูนมามากมายเท่าไรเราก็เป็นอรหันต์เร็วเท่านั้น ต่อไปฟังเรื่องราวขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาต่อไป องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บรรดากัสสปสารกัสสปมีอุรุเวละกัสสปเป็นต้น เขาปรารถนาอรหัตผล ไว้เหมือนกัน ในการก่อนท่านทำบุญไว้แล้วในก้อนในก้าวที่สองกลับถอยหลังจากนี้ออกไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์ คือพระติสสะหนึ่ง พระพุทธะหนึ่งอุบัติขึ้นในโลก อย่านึกว่าพระพุทธเจ้าเกิดซ้อนกันคราวเดียวสององค์นะครับ อย่างกับนี้ทรงพระพุทธเจ้าได้10 องค์ตัดเรียงเป็นลำดับ กับนั้นทรงพระพุทธเจ้าได้2 องค์ เมื่อท่านอุบัติขึ้นในโลกแล้วพระราชานามว่ามหิน ได้เป็นบิดาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพุทธะ ก็เมื่อพระองค์ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระโอรสสององค์เล็กของพระราชาได้เป็นอัครมหาสาวก ได้เป็นพระอัครมหาสาวกปุโรหิตได้เป็นพระสาวกองค์ที่สอง พระสาวกที่สองนี่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นอันว่าพระโอรสของพระราชาสองพระองค์ได้เป็นอัครมหาสาวกอย่างพระโมคคัลลาภาษานิบุตร ปุโรหิตได้เป็นพระสาวกที่สองคงจะเป็นพระมหาสาวก พระราชาได้เสด็จไปยังสำนักของพระศาสดาคือพระพุทธเจ้า ทรงดูตรวจดูชนทั้งหลายเหล่านั้นว่าราชโอรสองค์ใหญ่ของเราเป็นพระพุทธเจ้า ราชโอรสองค์เล็กเป็นอัครสาวก ปุโรหิตเป็นพระสาวกที่สอง จึงได้ทรงเปล่งอุทานสามครั้งว่าพระพุทธเจ้าของข้าพเจ้า พระธรรมของข้าพเจ้าพระสงฆ์ของข้าพเจ้า นี่เป็นว่าพ่อเป็นพระราชานะไม่ได้เป็นอะไรลูกเป็นพระพุทธเจ้าเสียแล้ว นั่นก็เป็นอัครสาวกเสียแล้ว นี่ได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าเป็นของข้าพเจ้าพระธรรมเป็นของข้าพเจ้าพระสงฆ์เป็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้พระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองพระองค์นั้นดังนี้ แล้วหมอบลงบาทมูลคำว่าบาทมูลในใกล้พระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสปริยาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้เป็นประดุจหนึ่งว่าเวลาที่หม่อมฉันนั่งหลับ ในที่สุดแห่งอายุประมาณ 90,000 ปี เห็นไหม เวลานั้นคนและสัตว์มีอายุ 90,000 ปี ขอพระองค์อย่าเสด็จไปสู่ประตูเรือนของชนทั้งหลายเหล่าอื่น จงรับปัจจัยสี่ของหม่อมฉัน ตลอดเวลาที่หม่อมฉันยังมีชีวิตอยู่ ห่วงพระพุทธเจ้าเสียด้วย ตามใจท่านจะไปขัดคอท่านเลย เมื่อทรงตรัสอย่างนี้แล้วก็ทำพุทธอุปถากคือคำว่าอุปถากนี่แปลว่าบำรุงเลี้ยงดูให้ความอยู่เป็นสุขเป็นประจำ อันหนึ่งพระราชาทรงมีพระราชโอรสอื่นอีก3พระองค์ บรรดาพระราชโอรสทั้ง3พระองค์เหล่านั้นองค์ใหญ่เป็นนักมีนักรบเป็นบริวาร500องค์ องค์กลางมีนักรบเป็นบริวาร300องค์ องค์เล็กมีนักรบเป็นบริวาร200องค์ พระราชโอรสทั้ง3พระองค์นั้นทูลขอโอกาสกับพระราชบิดาว่า กระหม่อมฉันทั้งหมด จักนิมนต์พระเจ้าพี่เสวย นิมนต์พระพุทธเจ้าไปแล้วก็พี่ชายไปฉันภัตตาหารที่พระราชนิเวศของพระองค์ตำหนักของพระองค์ การทูลอ้อนวอนอยู่บ่อยๆพ่อก็ไม่ยอมให้ ต่อมาเมื่อปัจจันยชนบทคำว่าปัจจันตชนบทคือประเทศปลายแดนจังหวัด ชายเขตแดน จะมีโจรกำเริบเขากำเริบขึ้น คิดขบฏ เนี่ยเมืองไกลๆชายแดนเขาคิดขบฏ พระราชโอรสทั้งสามจึงได้ถูกส่งไปเพื่อประโยชน์ในการระงับปราบปรามขบฏ ท่านปราบปรามขบฏในปัจจันชนบทคือประเทศชายแดนให้ราบคาบเรียบร้อยแล้ว มาสู่สำนักของพระราชบิดา ครั้งนั้นพระราชบิดาทรงสวมกอดพระโอรสทั้งสามเหล่านั้น แล้วก็จุมพิตนะจูบนะ จูบที่ศีรษะ แล้วก็ทรงตรัสว่าพ่อทั้งหลาย บิดาขอให้พรกับเจ้า พระราชโอรสทั้งสามกราบทูลว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะ ทำพระพรให้เป็นอันถืออันแล้วหมายความว่าเมื่อพระราชบิดาให้พรก็ขอรับ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหมดขอรับพรพระเจ้าค่ะ เวลาต่อมา 2-3 วัน พระราชบิดาก็ตรัสว่าพ่อทั้งหลาย เจ้าจงรับพรเสียเถิดคำว่ารับพรนี่หมายว่าให้รางวัลนะ ให้รางวัลรางวัลที่ให้ให้เลือกเอาจะเอาอะไรก็ได้จะให้ตามเขาชอบใจเดี๋ยวพวกท่านจะไม่เข้าใจ บางทีท่านนั้นหลายเข้าใจแล้วก็มีแต่กันเข้าไว้ ผมไม่เคยคิดว่าพวกท่านทั้งหมดนี่จะโง่กว่าผม ก็มีหลายท่านที่มีความสามารถดีกว่าผมตั้งเยอะศิลปะต่างๆที่ท่านทำกันงานทั้งหลายที่ท่านทำกัน ผมทำไม่เป็นตั้งหลายอย่าง แต่เรื่องสั่งเนี่ยผมสั่งเป็นแน่ดีไม่ดีผมก็สั่งถูกมั่งผิดมั่งนี่คนสั่งนี่เรียกว่าสั่งเป็น สั่งเป็นแต่งานจะดีก็ได้จะเสียก็ได้ ในการที่สับแสงทั้งหลายก็คิดว่าท่านจะไม่รู้นะไม่ใช่ผมทราบว่าท่านรู้แต่ว่ากันไว้ กันหลงไปในเรื่องอื่นเป็นอันว่าพระราชาในสมัยนั้นให้พร รับพรแล้วถือว่าพรนี้ให้แล้วเลือกเอาตามชอบใจจะเอาอะไรก็บอกมาให้หมด เป็นอันว่าวันสองสามวันท่านพ่อก็บอกว่าเจ้ารับพรเทีที่ลูกเอ้ย พ่อให้แล้วเราเอาจะต้องการอะไรก็บอกพ่อ พระเจ้าลูกทั้งสามยังได้กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์สิ่งไรสิ่งอื่น นั้นหม่อมฉันไม่มีเพราะพระเจ้าพ่อนี้ให้แล้วทุกอย่าง ในที่ที่ข้าพระพุทธเจ้าอยู่นั้นมันมีครบ อย่างของชั้นดีของชั้นเลวคนชั้นดีคนชั้นเลวมีทุกอย่าง สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเรื่องไม่จะขัดข้องอะไรไม่มีเพราะว่าทั้งนี้ก็เพราะพระเจ้าพ่อทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ มาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันนี้ จึงไม่มีอะไรบกพร่องแต่มันบกพร่องอยู่นิดเดียวแหละ ท่านพ่อถามว่าพร่องอะไรลูกพ่อจะให้บอกพ่อเถอะไม่ต้องนิดหรอกมากก็ได้ ท่านลูกทั้งสามนี่ได้กราบทูลว่าหม่อมฉัน อยากจะนิมนต์พระเจ้าพี่เสวย ขอพระเจ้าพ่อจงพระราชทานพรนี้แก่หม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ แหมโดนหมัดฮุกเข้าหน้ามืด พระราชาจึงได้ตรัสว่าพ่อคุณเอาอย่างอื่นเถอะลูกนะ อย่างนี้เนี่ยพ่อให้สัญญากับพระพุทธเจ้าแล้วว่าพ่อจะเลี้ยงตลอดชีวิต เอาอย่างอื่นเถอะลูก ถ้าต้องการจะเลี้ยงพระเจ้าพี่แล้วก็รอให้พ่อตายเสียก่อน เป็นไงดูดิ ของไม่หวงแต่ว่าหวงบุญ บรรดาพระราชโอรสจึงได้กราบทูลว่าเมื่อไม่พระราชทานเสมอไป ก็ขอได้โปรดพระราชทานแก่หม่อมฉันสักเพียง7 ปีก็แล้วกันพระเจ้าค่ะ ท่านพ่ออึ้ง นี่จะเล่นตั้ง7 ปีเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ตกลง พระราชาก็บอกว่าพ่อคุณลูกรักมากไปลูกเอ้ย พ่อน่ะแก่แล้วเห็นใจพ่อเถอะพ่อเป็นไม้ไกลฟัง มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ให้พ่อทำบุญให้อิ่มใจสักนิดเถอะลูก บรรดาพระราชโอรสก็กล่าวต่อไปว่าถ้ากระนั้น ขอพระราชทานไป6 ปี5 ปี3 ปี2 ปี1 ปี7 เดือน6 เดือน5 เดือน4 เดือน3 เดือน เว้นอันว่าท่านพ่อก็บอกไม่ได้ลูกเอ้ยไอ้3 เดือนเนี่ยพ่อจะตายซะก่อนก็ได้นะลูกนะพ่อมันแก่แล้วอย่าเอาเลย ขอให้พ่อเถอะ พระราชาไม่ยอมให้ พระราชโอรสก็จึงกล่าวว่าช่างเถิดพระเจ้าค่ะขอจงพระราชทานแก่ข้าพเจ้าสัก3 เดือน ข้าพเจ้าจะขอคนละเดือนเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะ ถ้าให้หรือไม่ให้ลูกทั้งสามขอ แล้วก็พระเจ้าพ่อทรงพระราชทานพรแล้วถ้าไม่ให้ก็เสียสัจวาจาแน่ ลูกเล่นน็อกเขาแล้ว พระราชาอึ้ง ถอนวาจาไม่ได้ก็ตัดสินใจว่าเอาพ่อตกลงพ่อนะ เอากันแค่คนละเดือนนะลูกนะ3 เดือนพ่อจะอดใจ แต่ว่าในเวลา3 เดือนที่ลูกทำบุญเนี่ยพ่อจะไปร่วมด้วย แต่เรื่องนายบุญให้เป็นเรื่องของพ่อ พระราชาทรงอนุญาตจึงทรงนิมนต์ให้เสวย ได้ให้รับเสวยให้รับพระพุทธเจ้าไปเสวยได้3 เดือน ก็สมัยนั้นขุนคลังของพระราชโอรสทั้งสามนั้น คือพระราชโอรสนี่มี3 องค์แต่ว่ามีขุนคลังคนเดียวกัน สมุบัญชีก็เป็นคนเดียวกัน ท่านทั้งสามพระองค์นั้นมีบุรุษ12 นหุต ไอ้นหุตนี่หน้ามันกลัวนหุตละหมื่นนะ นหุตหนึ่งนี่มันประมาณ10,000 คนนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมจำผิดก็ช่างเถอะ ถ้านหุตยังไม่ถึง10,000 คนนหุตก็ต้อง1,000 คน มีบริวาร 120,000 หรือไม่ 120,000 ก็ 12,000 ผมจำไม่ถนัด พระราชโอรสทั้งสามรับสั่งแล้วจึงเรียกบริวารเหล่านั้นมา จึงตรัสว่าเราทั้งสามจะรับศีล10นุ่งผ้ากาสาวยะ2 ผืน อยู่ร่วมด้วยพระศาสดาตลอดไตรมาส พวกท่านจงรับค่าใช้จ่ายมีประมาณเท่านี้ แล้วก็ทำของเคี้ยวของบริโภคทุกอย่างให้เป็นไปทั่วถึงแก่บรรดาพระภิกษุ 90,000 รูป และนักรบของเรา 1,000 เพราะแต่นี้ไปพวกเจ้าจะไม่ เราจะไม่พูดอะไรกับท่านเป็นอันว่าคำสั่งนิยสั่งเป็นวาระแรกแล้วก็เป็นวาระสุดท้าย จะไม่สั่งอะไรอีกก็หมายความว่าท่านทั้งสามองค์ ทั้งสามพระราชโอรส และพร้อมกันนั้นก็นักรบทั้งหมด 1,000 ที่เป็นพระสหายทหารร่วมใจ จะรักษาศีล10ด้วยกันแต่ว่าเวลาท่านทั้งหลาย ในการเวลา ที่จะรักษาศีล10จะรักษาได้หรือไม่ได้นั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายงดไปก่อนเพราะว่าเวลานี้หมดเวลาเสียแล้วคอยรับฟังวันอื่นต่อไป